สวัสดีครับ วันนี้ CoolCru จารย์เจ๋งของเรามาที่โรงเรียนคำเตยวิทยาอำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร ผมมาที่นี่เพื่อตามหาครูวิทยาศาสตร์ในฝันของนักเรียนครับ แล้วโรงเรียนเล็กๆแบบนี้จะมีเหรอ นี่เดินจะทั่วแล้วเนี่ย ยังไม่เจอคุณครูเลยนะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล welcome สวัสดีจ้าเด็กๆ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ เธอชอบครูวิทยาศาสตร์แบบไหน
สอนง่ายค่ะ สอนง่าย แล้วก็ สั่งงานได้เยอะแบบพูดเข้าใจอธิบายอะไรเข้าใจ
วิชาวิทยาศาสตร์ยากไหมอ่ะ
ถ้าเข้าใจก็ไม่ยาก
ก็จริงของเขานะ ชอบเรียนวิทยาศาสตร์ไหมอ่ะ
บ่ครับ
ทำไมอ่ะ
ครับ
แล้วเราอ่ะอยากได้ครูวิทยาศาสตร์แบบไหน
แบบใดก็ได้ครับที่เข้าใจแต่ว่าก็ดีนิดนึงครับบ่สั่งงานหลายก็ดีกันครับ มันหนักกระเป๋าครับ
โถสงสารเขานะเนี่ยคนนี้บ้างอ่ะครูวิทยาศาสตร์ของหนูต้อง
แบบดูดีแล้วก็แบบไม่ต้องแบบยังไงอ่ะก็ดูดีแหละแล้วก็แบบ ใจดีด้วยไม่ต้องแบบจริงจังมากแต่ก็สอนเข้าใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
นายอ่ะเจอครูวิทยาศาสตร์ที่ตัวเองชอบหรือยัง
ก็เจอแล้วครับ
ครูเบียร์
ก็ครูเบียร์ไงครับ
ทำไมถึงเป็นครูเบียร์ล่ะ
หน้าตาก็ดีสอนก็ดี ให้ยืมเงินด้วยครับ
โอ้โหชักอยากจะรู้จักครูเบียร์ขึ้นมาแล้วทันทีชอบครูเบียร์ไหมเราอะ
ชอบครูเบียร์สอนค่ะครูเบียร์สอนเข้าใจง่ายสนุกค่ะแล้วก็พาทำกิจกรรมค่ะ พาทำแลบ เยอะแยะเลยค่ะ
น้ำยังคงเคลื่อนที่ น้ำยังคงเคลื่อนที่แต่ทรายกลับหยุดนิ่งที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าน้ำมีสถานะเป็นของเหลวจึงทำให้มีช่องว่างระหว่างโมเลกุลที่มากกว่าทราย
ในที่สุดเราก็พบครูในฝันของนักเรียนที่นี่กันแล้วก่อนที่เราจะไปพบครูเราไปถามชาวคำเตยวิทยากันอีกสักนิดว่าทำไมครูเบียร์ถึงควรค่าแก่ตำแหน่งครูวิทยาศาสตร์ในฝันของเด็กๆ
เรียกครูเบียร์ว่ายายนะคะ เพราะว่าครูเบียร์คำว่ายายเนี่ยคือคนเจ๋งโหดแล้วก็เป็นเทพค่ะ
บ่เคยเสียใจครับเขาก็เกิดมาในชุมชนบ้านนอกนะคะบ่ได้มีอย่างดีนะคะพอแค่เขามีสำนีครูเบียร์เพิ่นพาเฮ็ดหลายปานนี้โอ้ยก็ดีละค่ะ
ครูเป็นคนที่ชิลๆง่ายๆเข้าถึงได้ง่ายเป็นคน มีพลังงานเยอะมากในตัวค่ะ เวลาอยู่ด้วยแล้วรู้สึกมีความสุข ในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมงานนะคะก็เลยมองว่านักเรียนก็คงจะเช่นเดียวกันนะคะ
โอ้โห ชาวคำเตยวิทยาปาคำชมรัวๆให้ครูเบียร์อย่างล้นหลามเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ต้องตามไปพิสูจน์ไปครับตามน้องนักเรียนไปเรียนกับครูเบียร์กัน
ห่วยสู มันจักโมงจังยามเลยนะ
เอาบ่แม่นฮอดเวลาเรียนละติ
แม่นอยู่บ่
มัน8 โมงกว่าแล้ววะ ไปขึ้นเรียนเถอะเว้ย
ถ้าอยากฮู้ว่าครูเบียร์สอนชีวะได้ดีส่ำใดงั้นหมู่เฮาไปเบิ่งกันเลย
โอ้ไทยเฮียนกับกูเบียร์แล้วก็สิม่วนกันไปจนเบิดคาบเลยล่ะ
ไปเลย
ไป
ไป
เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่มีกระดาษไม่มีปากกาไม่มีสมุดเอาแค่สมาร์ทโฟนแล้วก็ สมุดสนุก enjoy ไปกับกิจกรรมโอเค ทั้งหมดเราเรียกว่าระบบ นิเวศระบบนิเวศโจทย์ของวันนี้คือเราจะลงไปถ่ายภาพสีสันในธรรมชาติ
คำว่าเรียนสนุกจนจบคาบเป็นแบบนี้นี่เองนะครับถ้าอย่างนั้นเรามาทำความรู้จักครูเบียร์ให้มากขึ้นสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับสวัสดีครับครูช่วยแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับครูเบียร์ครับชื่อจริงชื่อนายสุรพจน์บัวเขียวครับเป็นครูวิชาชีววิทยาครับสอนที่โรงเรียนคำเตยวิทยาอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับเป็นครูมาแล้ว6 ปีครับผม
ครูครับความสนุกสนานจากการเรียนการสอนที่เราได้เห็นกันเนี่ยเรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่าการสอนเชิงรุกหรือว่า active learning ครับที่เด็กๆจะได้ลงมือปฏิบัติเป็นหลักครับส่วนคอนเทนต์หรือเนื้อหาจะเป็นรองเพราะฉะนั้นแล้วบรรยากาศในการเรียนก็จะเป็นในลักษณะของการที่เราจะได้เห็นเด็กๆเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติได้ลงพื้นที่ปฏิบัติลงพื้นที่เรียนรู้ทำให้เขามีเจตคติแล้วก็มีมุมมองในการเรียนที่สนุกสนานมากขึ้นนะครับแล้วก็มองวิชาที่เขาเรียนเนี่ยเป็นวิชาที่เรียนรู้ได้ง่ายมากขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเรียนแล้วก็มีความกระตือรือร้นรวมทั้งตัวครูเบียร์เองก็สร้างสรรค์งานสอนได้เรื่อยๆครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ครูเบียร์ถนัดในการสอนในลักษณะของการบูรณาการแบบนี้ครับผมไม้ต้นนี้เราจะเห็นเฉดสีดูที่ต้นก่อนครับ
มันคือกระบวนการ Active Learning นี่เองถามครูแล้วมาถามนักเรียนกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าฟังอยู่ฝ่ายเดียวน้องๆครับกระบวนการ Active Learning เนี่ยมันทำให้น้องๆได้ Active กับการเรียนมากน้อยแค่ไหน
ห้องเรียนของครูเบียร์ครับดีครับเพราะว่าแกพาทำครับเฮ็ดให้นักเรียนอาจจะจำได้ดีกว่าการจดครับ เราจะบ่น่าเบื่อครับผมชอบในการพาทำครับดีกว่าการที่นั่งจดอยู่ห้องครับมันน่าเบื่อครับเฮ็ดให้นักเรียนน่ะบ่อยากเข้าเรียนนำครับแบบจดซื่อๆแล้วก็บ่สอนหยังครับบ่ได้ความรู้หยังครับ
ก็เรียนกับครูเบียร์ก็ โอ้ผมว่าม่วนครับ เพราะว่าปกตินี่ผมที่เป็นคนมักแบบบ่ค่อยมักพวกวิทยาศาสตร์เนี่ยเนื้อหามันหลายครับ บัดนี้เวลาเรียนบัดนำครูบางคนเพิ่นก็ ขึ้นกระดานจดขึ้นกระดานจด จดเพื่อ เพิ่นแล้วผมก็บ่ได้ไปอ่านนี่ก็ แต่ว่าเรียนนำครูเบียร์มันแตกต่างออกไปครับผมเพิ่นก็ขึ้นกระดานนิดนึงครับเพิ่นแบบว่ามีแต่เนื้อมันไหมครับเอาเนื้อมาให้เลยบ่ได้แบบโอ้อ้อมโลกครับเพิ่นก็เอาเนื้อมาให้เอาไปจำเอาไปอ่านครับผม มันก็ ม่วนนำแหละครับเพิ่นก็พาเฮ็ดแล็บเฮ็ดหยังนำนะครับ
มื้อนี้ค่ะมักตอนลงมาข้างล่างค่ะ เพราะว่ามันได้ เห็นสิ่งแวดล้อม ที่เฮาบ่เคยเห็นนะคะแบบเฮาอยู่แต่เทิงห้องเขาคิดว่ามันเย็นนะคะ ลงมาข้างล่างมันก็เย็นคือกันค่ะถึงมันสิร้อนก็ได้แม่นค่ะ แต่ว่าเฮาก็ได้เห็นอีหยังที่มันแบบ คือจังต้นไม้จังซี่เนาะค่ะ คนก็คิดว่าไปอยู่แล้วมันร้อน แต่ว่าครูเบียร์ก็ได้บอกว่าต้นไม้พอเฮาอยู่แล้ว มันก็เย็นเพราะว่ามันให้ออกซิเจนกับเฮาจังซี่นะคะมันก็เย็นอีหลีค่ะ
เราเอาสีพวกนี้ไปออกแบบห้องนอนได้ไหม ครูว่าได้น่าจะสดชื่นนะ
ดูเหมือนว่าน้องๆนักเรียนเนี่ยจะชื่นชอบการสอนชีววิทยาของครูเบียร์กันเป็นพิเศษเลยนะครับ วันนี้ผมสังเกตเห็นว่ามีการใช้แอปพลิเคชันมาใช้ด้วย ทันสมัยไม่เบาเลยนะครับครู
สำหรับห้องเรียนของครูเบียร์นะครับก็จะใช้การสอนในรูปแบบของ TPAC ครับ TPAC ก็คือเทคโนโลยี Pedagogy และก็ Content ซึ่งเทคโนโลยีก็คือการผนวกเทคโนโลยีเข้ามานะครับเพื่อใช้ในการอำนวยความรู้หรือเป็นตัวพาความรู้ในเรื่องของคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ทางชีววิทยาเนี่ยครับไปสู่เด็กๆ ถ้าเข้มแดดแสงแดดเข้มกว่านี้เขาก็จะ ถ้าได้ภาพแล้วคือ edit งานได้เลยนะทำได้เลยนะครับแล้วก็ส่งเข้าแชทเลย
กล้องก็ ถ้าห้องสีก็จะประมาณนี้ครับที่ทำสีมาจากดอกบัวของต้นดอกมันเองที่เป็นสีขาว
ที่ครูเบียร์ใช้ TPAC นะครับก็เพราะว่าโลกในปัจจุบันในศตวรรษที่ 21 นะครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเด็กๆควรที่จะได้เรียนรู้ในเรื่องของ เทคโนโลยีหรือว่าการตระหนักรู้ในเรื่องของ Digital Literacy ครับซึ่งตรงนี้สำคัญมากกับการที่จะเป็นพลโลกในศตวรรษที่ 21 ที่เด็กๆกำลังจะก้าวไป เพราะฉะนั้นแล้วการสอนบูรณาการเทคโนโลยีเนี่ยจึงมีความสำคัญครับแต่ว่าเทคโนโลยีที่ดีที่สุดอาจจะไม่ได้หมายถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัยแต่จะต้องเป็นเทคโนโลยีที่สามารถพาเด็กๆไปเรียนรู้และสร้างองค์ความรู้สามารถเกิดองค์ความรู้ได้จริงๆครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาผนวกกับรูปแบบการสอนเพื่อนำพาคอนเทนต์หรือเนื้อหาเข้าไปสู่ตัวเด็กๆครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันต่อว่าเมื่อครูนำเทคโนโลยีมาบวกกับคอนเทนต์และยังทำให้เป็น Active Learning มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน คนที่ตอบได้ดีที่สุดคงหนีไม่พ้นนักเรียนเหล่านี้นี่แหละครับ
มื้อนี้บ่ค่ะครูเบียร์ก็สอนในเรื่องของระบบนิเวศค่ะ สอนเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเฮาทั้งมีชีวิตบ่มีชีวิตเนาะค่ะและครูเบียร์เพิ่นก็สอนในการใช้แอปพลิเคชันเนาะค่ะในมือถือเป็นไอเดีย Color นะคะในการออกแบบ เฮือนออกแบบห้องค่ะใส่สีจากธรรมชาติมาออกแบบค่ะ จากที่หนูบ่เคยใส่หนูก็ได้ใส่ค่ะ
มื้อนี้เพิ่นพาเรียนเกี่ยวกับระบบนิเวศครับผม ก็แบบว่าที่แรกเพิ่นก็ให้เฮานั่น เพิ่นก็บอกว่ามันมีความสัมพันธ์กันจั่งใดระบบนิเวศว่าเฮาใช้อิหยังแหน่คือจั่งเฮาเนี่ยครับอยู่จั่งซี้เฮาก็ใช้อากาศนะครับ มันก็เป็นระบบนิเวศก็คือจั่งแบบพวกกกไม้พวกมดมันก็อยู่นำกัน ครับแล้วเพิ่นก็พาเฮาไปแบบว่า เอาสีจากระบบนิเวศเนี่ยครับไปออกแบบ บอกออกแบบแบบพวกห้องพวกบ้านพวกอิหยังนะแม่ครับมักครับผมมื้อนี้ผมก็ เลือกเป็น บัวครับผมผมเอามาเฮ็ดเป็นชิ้นงานของผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาผมเบิ่งดอกบัวเนี่ยผมแบบ มันสบายตาเลยครับ
ผมคิดว่าวิชาชีววิทยาที่บวกกับการถ่ายรูปและการใช้เทคโนโลยี ถือว่าเป็นการประยุกต์การเรียนรู้ชนิดหนึ่งครับผมว่าเนื่องจากว่าในปัจจุบันนั้น ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเทคโนโลยีนั้นมีมากมายและทุกคนก็เข้าถึงได้ การที่เรานำเทคโนโลยีจากโทรศัพท์มือถือของเรานำมาถ่ายรูป แล้วก็เอาไปผนวกกับการเรียนรู้นั้น ผมถือว่าเป็นแนวคิดในการเรียนรู้ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ
นับว่ากระบวนการเรียนการสอนแบบ TPAC ที่ครูเบียร์นำมาใช้ได้ผลไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย ขอถามครูเบียร์ต่อเลยนะครับว่าพอครูเปลี่ยนมาใช้กระบวนการทั้งหมดนี้ ครูเห็นการเปลี่ยนแปลงในห้องเรียนชีววิทยาของครูอย่างไรบ้างครับ
สิ่งที่ครูเบียร์เห็นก็คือ ครูเบียร์เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเฉพาะ ตัวนักเรียนหรือชีวิตของนักเรียนนะครับ มันเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงของตัวครูเบียร์ก่อน ครูเบียร์พยายามเปลี่ยนตัวเองจากครูหรือ teacher ฮะให้กลายไปเป็น learning designer ก็คือนักออกแบบการสอน มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้คุณค่าของการที่จะพยายาม ทำในบางสิ่งที่ข้ามพ้นขีดจำกัดเดิมๆของการเป็นครู มาเป็นนักออกแบบการสอนครับ พอเราเริ่มเปลี่ยนแปลง mindset ตรงนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็คือมองเห็นว่าเขารู้สึกว่าเจตคติที่มีต่อวิชาที่เราสอนเนี่ยดีขึ้น วิทยาศาสตร์เป็นในแบบที่วิทยาศาสตร์ควรจะเป็นมากขึ้น และที่สำคัญคือเขาเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เขาเรียนมากขึ้น แม้ว่าเขาจะเรียนไม่เก่ง หรือไม่ได้เอาเนื้อหาวิชาเราไปศึกษาต่อ แต่ณเวลาที่ห้วงเวลาที่เขาอยู่กับเราเรียนกับเราอะครับ เรามองเห็นเจตคติที่ดีต่อวิชาเรา เมื่อเจตคติที่ดีมันก็ส่งผลไปที่ผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น รวมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างในห้องเรียนนะครับ มันกลายเป็นจุด safe zone ทั้งเขาและก็เรามองว่าตรงนี้ครับเป็นจุดที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าวิชาของตัวเองเนี่ยมีคุณค่ามาก แล้วก็ภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ภูมิใจในตัวลูกๆของตัวเองมากๆเลยครับ
จาก Teacher สู่ Learning Designer เจ๋งสุดๆเลยนะครับเนี่ยครูเบียร์และน้องๆนักเรียนล่ะ มองครูเบียร์ว่าเจ๋งเหมือนพวกเราหรือเปล่า ไหนลองบอกมาสิว่าครูเบียร์เนี่ยเจ๋งแค่ไหน
ครูเบียร์เป็นคุณครูแบบ friendly ค่ะ แล้วก็สอนเข้าใจง่ายมากเลยค่ะ
ก็ผมว่าเราเก่งนะครับเพราะว่า ตะกี้นี่วิทย์คะแนนวิทย์ผมนี่ไม่ค่อยได้เกรด C ไปเลยครับแต่ว่าผมว่าเรียนน้องๆเลยครับคือยัง เทอมที่ผ่านมาครับของม.5 เทอม2ครับผมก็ สอบได้ top ครับผม
ครูเบียร์เป็นคนที่ friendly สอนเข้าใจง่ายครับแล้วก็มีเทคนิคการสอนที่ดีครับถึงเนื้อหาจะยากแต่ก็ทำให้นักเรียนเข้าใจได้ครับ
ครูเบียร์เป็นคน กันเองครับ เรียนสนุกครับ สอนเข้าใจง่ายครับ
เว้าถึงครูเบียร์นะครับเพิ่นก็เป็นคนเพิ่นเก่งแหละครับเพิ่นบ่ถิ่มเด็กน้อยครับเพิ่นก็ สอนดีครับเพิ่น เป็นคนที่ เอื้อเฟื้อครับ
กับที่หนึ่งของผมก็คือความหมายก็คือผมนี่เป็นคนที่เรียนอ่อนคนหนึ่งครับแต่ในมือนี้อาจารย์เบียร์คอยสอนผมครับในวิชาชีวะนี่ผมสอบได้คะแนนสูงสุดในทุกวันนี้ครับ
ฟังและชื่นใจแทนครูเบียร์จริงๆเลยนะครับ ความพยายามของครูตลอดทั้ง 6 ปี นับว่าไม่สูญเปล่า คราวนี้เรามาลองฟังเสียงจากเพื่อนครูกันบ้างดีกว่า ในฐานะครูด้วยกัน มองครูเบียร์เป็นครูแบบไหนครับ
ทุกคนอาจจะบอกว่าคุณครูเป็นผู้สอนหนังสือเป็นผู้ให้การศึกษาใช่ไหมคะ แต่สำหรับครูฟ้าครูเบียร์เป็น inspirator ค่ะ เป็น inspirator ยังไงเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจค่ะ สร้างแรงบันดาลใจในการทำงานให้กับครูด้วยกันเอง ให้กับตัวครูฟ้าเองค่ะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนค่ะ เหมือนเขารู้ว่าเรียนไปแล้วเอาไปทำอะไรได้ต่อแล้ว ผู้เรียนอ่ะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะรู้สึกว่าฉันภูมิใจที่ได้เรียนกับครูเบียร์ ค่ะภูมิใจที่แบบได้มาเรียนที่โรงเรียนคำเตยวิทยาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่มีความหมายเป็น meaningful มากๆค่ะ
ในช่วงเวลา 6 ปีที่เราได้ทำงานร่วมกันนะคะคุณครูเป็นคนที่อบอุ่นมากค่ะคุณครูมี mindset มีมุมมองความคิดในเชิงบวกนะคะ ทุกคนรอบข้างนะคะที่ได้พูดคุยกับคุณครูไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือเพื่อนร่วมงานนะคะคุณครูจะมีมุมมองความคิด ในมองโลกในแง่ดีเสมอทำให้เรามองคุณครูแล้วรู้สึกอบอุ่นอยากคุยอยากสัมผัสนั่นมันก็ส่งผลให้ว่าเมื่อคุณครู ไปสู่ห้องเรียนบุคลิกของคุณครูจะเป็นแรงดึงดูดให้กับนักเรียนในการเข้าถึงแก่นความรู้ได้ง่ายขึ้น
คุณครูสุรพจน์ก็พยายามสร้างบรรยากาศนะครับห้องเรียนของตัวเองให้น่าสนใจนะครับซึ่งผมเองได้มีโอกาสเข้าไปนิเทศหลายๆครั้งซึ่งก็ชื่นชมนะครับในสิ่งที่เขาสร้างสรรค์กิจกรรมขึ้นมาให้เด็กนักเรียนไม่รู้สึกเบื่อหน่ายได้เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับซึ่งกระบวนการที่เราเรียกว่า active learning นั่นเองครับ
มาถึงตรงนี้พวกเราคงเห็นแล้วนะครับว่าโรงเรียนคำเตยวิทยาเป็นเพียงโรงเรียนเล็กๆไม่ได้มีสื่อการสอนที่เพียบพร้อมเหมือนโรงเรียนใหญ่ๆทั่วๆไปแต่ความพยายามลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของครูเบียร์ทำให้เกิดห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์แบบคำเตยวิทยาขึ้น เรามาถามครูเบียร์กันอีกสักนิดว่าห้องเรียนที่ครูวาดฝันไว้เนี่ยเป็นไปตามที่ฝันหรือยังครับ
ว่าจะไม่ร้องไห้แล้ว มันมีสิ่งที่อยากให้เป็นจริงๆแต่ว่าเราเป็นไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราเห็นห้องเรียนเนี่ยห้องเรียนมันไม่ใช่ห้องแลบ แต่เราพยายามต่อสู้ให้เด็กเราได้เรียนแลบเหมือนกับเด็กในโรงเรียน วิทยาศาสตร์ อุปกรณ์บางอย่างคือมันไม่มีเลย อุปกรณ์ผ่าตัดไม่มีเลยเราใช้มีดเหลาดินสออะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเราอยากให้มันเป็นแต่เราทำไม่ได้แต่เมื่อเราทำไม่ได้เราก็ทำในสิ่งที่เรามีแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันแล้วก็ใกล้เคียงแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือเราเห็นว่าเด็กๆเรามองเห็นว่าสิ่งที่เขามีอยู่มันมีประโยชน์จริงๆหยิบจับอะไรก็ทำให้มันสร้างองค์ความรู้ขึ้นได้ มันก็เลยทำให้เรามองว่าทั้งเขาและเรามองข้ามขีดจำกัดบางอย่างและเห็นคุณค่าของบางอย่างมากขึ้น
ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของครูเบียร์ ในความรู้สึกของผมนะครับผมชื่นชอบห้องเรียนชีววิทยาของครูเบียร์มากเลยครับผมเป็นการเรียนรู้ผ่านการสื่อสารที่มีคุณภาพครูเบียร์พูดชัดเจนเนื้อหายากๆครูเบียร์พูดกระชับแล้วเราก็เข้าใจเนื้อหามันง่ายๆแล้วก็ส่วนตัวผมชอบแลบของครูเบียร์ในห้องชีววิทยามากครับซึ่งผมทำให้เห็นแล้วว่าคุณครูท่านลด ความเหลื่อมล้ำที่ว่าคนบางคนจ่ายตังค์แล้วจะได้เรียนไออุปกรณ์ที่มีคุณภาพที่สูงใช่ไหมครับแต่ท่านลดความเหลื่อมล้ำตัวนั้นและทำให้เราได้เรียนรู้ เท่าๆกันได้ในราคาของที่มันถูกกว่าครับ
สำหรับน้องแอมนะคะน้องแอมคิดว่าการเรียนนำครูเบียร์นะคะ ถึงสิบ่ได้มีราคาแพงนะคะ แต่ว่าครูเบียร์เพิ่นก็ถ่ายทอดให้พวกเฮานะคะได้รู้ว่า ถึงเฮาสิบ่มี อีหยังมีอุปกรณ์ที่แพงคือผู้อื่น แต่ว่าเฮาก็สามารถเรียนรู้แล้วก็ได้ความรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ผู้อื่นได้ที่เขาใส่ของแพงๆเรียนจังซี่นะคะ แต่ว่าเฮาก็บ่มีหยังแล้วก็เรียนรู้เรื่องคือเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
สำหรับความภูมิใจที่สุดที่ตัวเองได้ประกอบวิชาชีพครู แล้วก็ทำวิชาชีพนี้ทำอาชีพนี้มา 6 ปีนะครับ สิ่งที่ครูเบียร์ภูมิใจมากที่สุดก็คือ การที่ตัวเองได้รับการยอมรับจากนักเรียนครับ เพราะว่าครูเบียร์เชื่อว่าคุณครูที่ประสบความสำเร็จ อาจจะไม่ได้หมายถึงคุณครูที่ มีรางวัล หรือมี สิ่งต่างๆมาการันตีครับ แต่ว่าครูที่ประสบความสำเร็จในความรู้สึกครูเบียร์ก็คือ ครูที่ได้รับการยอมรับจากนักเรียนของตัวเองครับ อันนี้คือจุดที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันคือพลังแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย เหมือนเป็นแรงบันดาลใจในการเป็นครูของเรา แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในวันที่เราท้อเราเหนื่อย เรา ขาดกำลังใจหรือเราอาจจะกำลังเหนื่อย พอมองเห็น สิ่งต่างๆที่เราเคยสร้างมาประสบความสำเร็จ มองเห็นสิ่งที่เด็กๆเกิดการเปลี่ยนแปลง มองเห็นความพยายามของเด็กๆที่จะเรียนรู้มันก็เลยทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะหมดไฟหรือว่าท้อได้ ตรงนี้คือจุดที่สำคัญมากๆ
เราหวังว่าอนาคตการศึกษาของไทยเราจะลดความเหลื่อมล้ำลงได้นะครับ เพราะการศึกษาที่ดีต้องเข้าถึงผู้เรียนทุกคน แม้ว่าจะเรียนอยู่ที่ไหนก็ตาม เป็นกำลังใจให้ครูเบียร์และครูทุกคนในประเทศไทยนะครับ
กะสิ่งที่สิบอกครูเบียร์เนาะค่ะกะ ขอบคุณค่ะที่เห็นหนูในมื้อนั้นแล้วก็ได้มาพัฒนาหนูให้เป็นผู้ดีเนาะค่ะผู้ดีขึ้น มีผลงานในหลาย ๆ อย่างสิเอาไว้อวดพ่ออวดแม่นะคะขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
รักครูมากครับ
อยากสิบอกว่าขอบคุณหลายๆครับที่แนะนำผมแล้วก็คอยสั่งสอนครับให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเก่าครับ
สุรพจน์บัวเขียว ชื่อนี้ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณครับ
รักครูเบียร์ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจครูเบียร์นะคะ ซึ่ง จากนี้อีกประมาณ 30 ปีในช่วงการทำงาน เชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ด้วยความเพียรพยายามของครูเบียร์ที่พยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ เชื่อมั่นว่าครูเบียร์จะประสบความสำเร็จ ในอนาคตทางการศึกษาได้อย่างแน่นอน
ก็ให้กำลังใจคุณครูสุรพจน์นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งคุณครูสุรพจน์เองรับปากว่าจะอยู่ที่นี่อีกนานนะครับซึ่งเป็นที่น่ายินดีสำหรับครูบาอาจารย์สำหรับ นักเรียนสำหรับผู้ปกครองที่จะมีครูที่มีคุณภาพอยู่ที่โรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งผมเองก็จะสนับสนุนคุณครูสุรพจน์นะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่ท่านเองจะสามารถที่จะดำเนินกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนให้มันเกิดประสิทธิภาพขึ้นมาได้ครับ
ฟ้าเคยได้ยินมาว่าครูที่ยิ่งใหญ่สร้างแรงบันดาลใจครูคนนั้นก็คือครูเบียร์สุรพจน์บัวเขียวค่ะ
สิ่งที่ครูเบียร์อยากจะพัฒนาต่อไปก็คือครูเบียร์แบ่งเป็นในเรื่องของการพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาเด็ก พัฒนาตัวเองก็คือ เป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเราจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เรียนรู้สิ่งใหม่ๆปรับประยุกต์สิ่งใหม่ๆแล้วก็ปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของการศึกษาหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกครับทำให้เราเป็นคนที่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาอัปเดตข้อมูลต่างๆรวมทั้งอัปเดตวิธีการสอนใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะทำต่อไปในอนาคตเรื่อยๆแล้วก็กำลังทำอยู่ตลอดเวลา
เป็นจังไหนนะคะได้มาเรียนรู้กับคุณครูเบียร์ได้หูจักครูเบียร์บอกแล้วมันบอกค่ะว่าม่วนอีหลีบ่หลับแน่นอนค่ะ ครูจารย์เจ๋งม่วนอีหลี
ครูเกิดมาเป็นครูต้องรู้สรรพวิชาสอนศิษย์ให้มีปัญญาสมใจ ครูเกิดมาเป็นครูความรู้ที่สั่งสมมาประยุกต์เป็นเคล็ดวิชาทั่วไทย จะยากลำบากหนทางที่อยู่ครูก็จะสู้ไม่หนีไกล หัวใจที่เปี่ยมพลังนักสู้จะยังคงอยู่ตลอดไป เจ๋งในวิชาการ เจ๋งในวิธีการ เจ๋งวิทยาการ เจ๋งในอุดมการณ์ คู่ครูจารย์เจ๋ง